I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a
สบายดียามแลง วันนี้เราจะมาพาสัมผัสกับบรรยากาศ อยู่บ้านอุดมสุขเมืองนากาย แขวงคำม่วน และนี่ก็คืออยู่ถึงอ่างน้ำเทินสอง แล้วเราสิไปเบิ่งอ่าพระอาทิตย์ตกดินนำกันอยู่แคมอ่าง ท้องฟ้ามีความสวยงามหลาย อันนี้ก็คืออ้อมห้อม นี่เป็นสนามบินที่ว่าเพิ่นสร้างไว้ก่อนหน้านั้นเพื่อว่ามีเหตุการณ์ฉุกเฉินเนาะ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งนำกันว่ามันสิงามส่ำใด และแล้วเราก็มาฮอดท่าเรือใหญ่เนาะ ถีบรถมาออกกำลังกายมาชมบรรยากาศ เบิ่งตะเว็นตกดินงามหลาย พามาเที่ยวทิพย์เด้อผู้ใดบ่อยากอั่นอยู่บ้านเบื่อๆก็มาเที่ยวนำเรา เที่ยวทิพย์ไปก่อน หลังจากโควิดแล้วจึ่งค่อยมา
Another night, dear, as I lay sleeping, dreamed I held you
อันนี้คือบ้านอุดมสุข เมืองนากาย แขวงคำม่วน อันนี้อยู่หน้าเขื่อนน้ำเทินสอง งามหลายบ่
and cried. You are my sunshine,
อยู่ห้องโดนเติบ เพราะว่ากักตัว ได้ออกมาเที่ยวเทื่อหนึ่งก็ถือว่าชื่นตาชื่นใจ
Never know, dear, how much I love
บ่ทันเห็นตะเว็นซ้ำ เห็นแต่ร่องรอยมัน
That sunshine away. Always love you.
นี่ก็จะมีเรือหาปลาที่เขาเจ้าหาปลาอยู่ในเขื่อนออกมาเพื่ออ่ามาขายเด้มาเฮ็ดกินเด้เนาะปกติ
If you leave me
จากตัวเมืองนากายมาก็สิประมาณสามกิโลขี่รถถีบมาดื่มด่ำกับบรรยากาศเนาะ
it all someday.
งามหลายเด้อ
You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy When skies are gray, you never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away.